สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมช่อง TUM shop นะครับ ผมติดตามได้ทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแตรนะครับผมตัวนี้เป็นแตรสองปากนะครับผม แตรสองปากนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ยังไม่กล้าตัดสินใจนะครับ ผม สั่งซื้อนะครับ หรือว่าอยากดูรีวิวก่อนนะครับ ผม อยากจะสั่งซื้อมาติดรถของท่านนะครับ ผม เดี๋ยวเรามารับชมนะครับ ผมเสียงกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อผ่านแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับผม นะครับ ในการต่อนะครับก็จะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับพี่ๆ นะครับผมขั้วลบใส่ขั้วลบนะครับ ขั้วบวกใส่ขั้วบวกนะครับผมมา ฟังเสียงกันเลยนะครับ ว่าจะเสียง เป็นยังไงนะครับ เสียงจะแหลมนะครับผม แสบหูนะครับ ผมเป็นอีกหนึ่ง การตัดสินใจนะครับ ในการสั่งซื้อนะครับ แตรลมตัวนี้นะครับผม นี่นะครับเสียงของเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม นะครับ ตัวต่อมานะครับผม ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้ขายดีนะครับผมเขาขายดีมากเลยนะครับ ตัวนี้จะเสียงออกทุ้มๆหน่อยนะครับ เสียงออกทุ้มๆนะครับผมพี่ๆนะครับ ตัวนี้ลบใส่ลบนะครับ ลบใส่ลบ เนี่ยครับผมมาฟังเสียงกันเลยนะครับ นะครับผมเสียงออกใหญ่ๆทุ้มๆนะครับผม นะครับ ผมอีกเสียงหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเสียง แตร นะครับผม ก็จะเป็นเสียงแตร แตรหอยโข่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะมา เทสเสียงแตรหอยโข่งนะครับ ผมพี่ๆชอบเสียง แบบไหนบ้างครับ เสียงตัวนี้นะครับผม ก็บางคนก็ชอบใส่นะครับผมมันราคาถูกดีนะครับ นี่นะครับ นะครับผมเสียง จะประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับทุกคน ครับถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองไปสั่งซื้อได้เลยนะครับที่แอปส้มนะครับ หรือว่าอยากจะแอปส้มก็ถ้าผ่านช่องทางผมก็จะเป็น TUM shop 999นะครับผมหรือช่องทาง TikTok ก็มีนะครับ แอดไปเลยนะครับ TUM shop 999นะครับผม ก็จะรีวิวไว้นะครับผมทุกคนสามารถเข้าไปค้นหาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ